สวัสดีค่ะและวันนี้นะคะเรากลับมาเจอกันกับเจนค่ะและวันนี้เราได้มีโอกาสนะคะในการมาแนะนำนะคะการขอบคุณทีมงานกิจกรรมค่ายที่เรียนของเรานะคะเป็นกิจกรรมค่ายที่เรียนรู้สึกว่ามีหลายท่านเหมือนกันนะคะรายแรกเราก็อยากจะแนะนำประธานค่ายนะคะนางสาวธัญจิรัตน์เจริญวุฒิค่ะน่าตบมือให้ประธานค่ายสินะคะเพราะว่าทำมาได้3ค่ายแล้วค่ะเจนนี่ก็ขอแบบว่าแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะแต่ค่ายสำเร็จไปด้วยไม่ดีเลยได้ด้วยดีเนี่ยมันก็ต้องผ่านการทำงานที่หลายระบบนะคะ ซึ่งแบบต้อง อยากรู้นะคะว่าความสามารถของพวกเขาในแต่ละคนนะคะว่าจะดีขนาดไหนนะคะ น้องๆต้องติดตามค่ะ อยากจะแนะนำสมาชิกค่ายให้รู้จักเลยไหมคะโอเคไหมคะคือเดี๋ยวเจนนี่จะพาไปนะคะเดี๋ยวเจนนี่ชอบแฉค่ะโอเคค่ะ อยากรู้กันไปเลยค่ะ ตามนี้ค่ะคนแรกของเรานะคะไปค่ะ เจอ
เพื่อวัตถุประสงค์และสร้างความสามัคคีกับน้องฝึกความเป็นผู้นำให้กับ
สวัสดีค่ะพี่ยุ้ย โอ้ my god เจนนี่ส่งชีวิตคนแรกเลยค่ะ เนี่ยไม่อยากจะถามเลยเอ้ยถามเลยแล้วกัน
ยืนยืนค่ะยืนค่ะยืนยืน
พี่ยุ้ยก็เป็นดาวเด่น
มาแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ
นะคะ แนะนำตัวกับพี่ยุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ยุ้ย ค่ะ
เป็นอะไร
ไม่ทราบพี่ยุ้ยอยู่แผนกไหนของกิจกรรมนี้คะ
ก็อยู่ฝ่ายสันทนาการแล้วก็กิจกรรม รู้สึกเกินหน้าเกินตาผู้ให้สัมภาษณ์มาก ให้เราได้เด่นบ้างนิดนึง
เจนนี่ขอโทษค่ะ
เจนนี่ขอโทษ
พูดต่อนะคะ
เขาก็เป็นพี่เลี้ยงฝ่ายสันทนาการแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงฐานค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าอยากทราบแบบโปรแกรมนิดนึงว่าในการทำกิจกรรมสันทนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จะมีแนวทางอย่างไรให้เด็กสบายใจค่ะว่าฐานเราสนุกแน่นอนค่ะ
อันนี้ต้องอุบไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยดูกันในค่ายดีกว่านะคะ
โอ้ยอดใจแย่เลยนะคะไม่เป็นไรค่ะ
รู้สึก drop ลงมามากอยู่กับพี่ ที่เขารู้สึกว่าตัวเองแย่เลย เป็นผู้หญิงที่สู้ผู้ชายไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะพี่ให้โอกาส แก้ตัวใหม่นะคะคราวหน้าค่ะทำเป็นให้ดูดีนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ คนที่สองของเราค่ะ
นี่เริ่มอัดแล้วนะเริ่มอัดแล้วนะ
สวัสดีค่ะพี่เจน
เหนียว
พี่เจนลุกขึ้นตัวแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
พี่เจนั่งอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้ยแรงค่ะ ค่ะ พี่ก็ชื่อนันทินันสายแสนนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจนค่ะ ก็อยู่ฝ่ายสันทนาการเหมือนกับพี่ยุ้ยค่ะ
เหรอคะมีหน้าที่อะไรเสริมเพิ่มเติมไหมคะแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คืออยู่กับพี่ยุ้ยก็เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันทุกอย่างนะคะ
ทุกอย่างค่ะ
โอเคค่ะ
เราเป็นคู่หูกันค่ะ
เป็นคู่หูกันนะคะอยู่กับ พี่ยุ้ยนะคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะตอนเราไปเอาไปแนะนำคนอื่นต่อนะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่คนที่สามของเรานะคะ
มีวัตถุประสงค์จัด
พี่ แอมค่ะพี่แอมค่ะ
ดังนี้
ตอนนี้พี่แอมกำลังยุ่งอยู่นะคะในการเตรียมการนะคะ
มิกเอาเป็นหนึ่งเลยเนาะ
ต่อไปนะคะ อยากให้แนะนำคนนี้เลยค่ะ เด่นมากค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะ จริงๆ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะพี่แนน พี่แนนครับไม่ทราบพี่แนนอยู่แผนกอะไรคะอยู่ส่วนไหนของค่ายนี้คะทำหน้าที่
เบาๆหน่อยเพื่อน
ก็เป็นพี่เลี้ยงฐานแล้วก็ นันทนาการบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นค่ะอย่างเช่นค่ะดิฉันเจนิสอยากรู้ค่ะ
อย่างเช่นเหรอ ก็ส่วนมากก็ประจำฐานมากกว่า
ด้วย
หมายโจทย์อาจารย์หน่อยหรือยัง
ฐาน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่เจน ขอบคุณพี่แนนมากเลยนะคะ ต่อไปเราไปที่เรียนท่านอื่นต่อนะคะไปค่ะ นี่ค่ะหัวโดค่ะไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ พี่คนนี้นะคะสำคัญมากเลยค่ะ อยู่แผนกอะไรเราต้องไปติดตามชมอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะพี่มีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้เกียรติลุกขึ้นนิดนึงค่ะเพื่อแนะนำตัวนะคะ
ต้องลุกเลยเหรอ
ค่ะ น้องๆจะได้รู้นะคะว่าพี่คือใครค่ะ
เนี่ยลุงคนนี้เหมือนคนที่อยู่บนรถเลยอ่ะที่มันอันเนี้ยผิดอ่ะ
ให้พี่มีแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อวิรศักดิ์นิลานนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อมิก อยู่แผนกของเอกสาร ทำเอกสารทำสมุดบันทึกให้น้องๆด้วย
เก่ง
อาจารย์นี้ก็กำลังพิมพ์อยู่เลย
เพื่อนคิดไม่ได้
โล
ก็ขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าค่าย New Generation Talent Camp ครั้งที่ 3 นะครับขอให้น้องๆสนุกกันทุกคนครับ
ค่ะขอบคุณพี่มิกมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราพบกับท่านนี้เลยนะบอยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ไม่ทราบว่าพี่บอยทำแผนกอะไรของค่ายนี้ค่ะ อยากรู้นะคะ
อยากรู้ไม่รู้ทำทุกไม่รู้ว่าเพื่อนใช้อะไรก็ทำหมดเลยอ่ะ
พี่บอยเก่งมากเลยค่ะ อย่างเงี้ยน้องต้องปลื้มแน่ๆเลยนะคะ ค่ะขอบคุณพี่บอยมากเลยค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ขับไป
แรง
ไปเราดูท่านอื่นต่อค่ะ
เมื่อกี้ออกบ้างบอกผัดไทย
เฮ้ยไม่ต้องไปข้างนอก
แนะนำตัวกลับมาผัดไทยกูหมดอ่ะ
เรียกเข้ามา ต่อไปนะคะเราไปดูอีกท่านหนึงค่ะสำคัญมากค่ะโรแมนติกค่ะ สวัสดีค่ะพี่แพรวไม่ทราบว่าวันนี้พี่แพรวทำอะไรคะถึงได้กับพี่แนนอย่างนี้ค่ะ
มาแล้ว
ไม่ทำอะไร
แล้ว
พี่แพรวคะโปรดแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
Set up.
อ๋อยืนได้เหรอ
Yes.
เฮ้ยลืมฝ่ายตัวเอง
อุ้ย
ปลาหมึกหนวดปลาหมึก
เดี๋ยว
ลืมไป
จะบอกว่ากูกล้ากินนะ
เราถ่ายพี่แนนก่อนได้ไหมจะไป
ถ่ายแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่แพ้จำบ่อยไม่ได้
พี่เลี้ยงผ่านหรือเปล่าคะ
พี่เลี้ยงผ่าน
ดีกว่าคนนี้ดีกว่าเสื้อหมวกเสื้อหมวก
ค่ะขอแนะนำคนนี้สำคัญมากเลยค่ะ ขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ จริงๆค่ะ เห็นบอกทุกคน คนนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ ขอไอ้
ชื่ออำนาจสุขสำราญครับ
เนี่ย
โอเคค่ะขอบคุณพี่มากเลยค่ะ
เฮ้ย
ไอ้ทำไมทำอย่างเงี้ย
ใส่พริกสิแล้ว
อย่าเพิ่งสิ
Action นี่คือผลกระทบของกระเทยกินผงชูรสทำให้เป็นหัวล้าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย